โอเค นี่คือชั่วโมงแรกของ น้องดานะครับ น้องดาเพิ่งมาเรียนขับรถชั่วโมงแรก ไปเรียนมาแล้วสองรอบ แต่ยังขับไม่ได้ ใช่ไหมครับ <laughs> รอบนี้รอบที่สาม โอเค ดูซิเป็นยังไงบ้าง นี่คือวันแรกของน้องดานะครับ โอเค ดามีแฟนชาวต่างชาติเนาะ ใช่ ชาวอะไร การหมุนพวงมาลัยแบบ push and pull นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแก้ครับวิธีนี้ จริงๆเราก็หมุนป้าๆเหมือนกันเนาะ โอเคนะครับ
<chuckles>
ให้กลางรถอยู่กลางเลนนี้ครับ ข้างเลนที่หนึ่ง
อืม
กลาง อันนี้ไม่กลางนะครับ อันนี้ไม่กลางนะครับ อันนี้ชิดขวาเนาะ นี่คือชั่วโมงแรก เดี๋ยวเราจะแก้ เดี๋ยวจะดูกันอีกทีนะครับว่า เปลี่ยนน้องดา ใช้เวลานานไหม นะครับ นี่คือชั่วโมงแรกของน้องดานะครับ ดากลัวไหม ยังกลัวอยู่ไหมครับ
ไม่ค่ะ <chuckles>
ไม่กลัวนะในสนามนะ มันก็ไม่มีอะไรน่ากลัว เดี๋ยวจะให้น้องดาเลี้ยวอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวดูนี่คือ before นะครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายตอนที่เขาขับรถได้แล้ว หรือ after นั่นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวให้กลาง ดาดูกลาง ดาดูเส้นอยู่ใช่ไหมครับ ดาเนี่ยเอาเลนนี้ เลนที่หนึ่งนี้ อ่า ก้มตัวไป ก้มตัวไปเยอะครับ มันจะเลี้ยวง่ายขึ้น พอก่อน เลี้ยวแค่นี้พอก่อนนะครับ กลาง โอเค คืน ล้อตรง คืนให้กลาง มีแอบดูพวงมาลัยด้วยนะครับ
อือฮึ
โอเค โอเค แค่นี้พอก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้กันดีกว่า อ่ะเลี้ยวอีกทีนึงครับ ขึ้น โอ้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  โอเค อันนี้ คุณดานะครับ after ละ เล่นหลังจากถูกฝึกมาแล้ว โอ้โห กล้าเล่นนะเนี่ย
อาครูชน
คืน
<chuckles> อันนี้ผิด
ถ้าถ้ามันเข้าไม่ได้ ต้อง ต้อง ต้องคลายกลับ ก็คือเรายังไม่เล่น ถ้ามันจังหวะมันไม่ได้เลยกูต้องไปเล่นช่องอื่นแทน โอเคปะ
มันตรงนี้มันโค้งไปใช่ไหม
ใช่ใช่ มันหักเร็วเกินไป เอาไปช่องนี้แทน โยก อ้อมด้านหลังได้ ไปหมุนเลยครับซ้าย ใช่ น่าทักทายหน่อย
ค่ะ
ครับผม นี่คือแก้แล้วนะครับ แก้แล้ว มาแก้ให้อีกวันหนึ่ง เราเล่นได้เลย แป๊บเดียวเอง นะครับ สอนไม่กี่นาทีเอง สามารถแก้ จังหวะมือจังหวะมองได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เลยนะครับ ใครถ้ามือโอเคจะขับรถได้ง่ายมาก ยูเทิร์นนะ ไป หมุนขวาสุดครับ หันหลังไปดูรถด้วย ได้ไหมได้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  ไปช่องนี้คลายนิดนึง ได้ช่องนี้ได้ได้ครับได้ไปครับต้องตีวงนิดนึง อ่าแล้วถึงจะเข้าช่องนี้ได้อ่าช่องนี้ได้สุดเลย โอเคป่ะ อ่าไป เลือกเอาเลือกเอา ไปขวาต่อเลย สองมือสองมือช่วยกันฟึบฟึบฟึบสองมือได้เลยครับใช่ถ้าไม่ทันได้ใช้สองมือได้เลย โอเคป่ะ ถ้าไปเล่นใหม่ ถ้าไม่ทันได้ใช้สองมือได้เลย ใช่มันจะไวขึ้น ชิดไปต้องตีวงต้องกว้างนิดนึง โอเคป่ะ อ่ะอย่างเงี้ยถึงจะตีเข้าได้ ดูกะกลางๆไปขวาได้ ฟึบฟึบสวยมากนะครับ ไปซ้ายปั๊บสองมือได้สองมือได้ครับใช่สองมือ อ่าโอเคเบียดนิดนึงไปตรงไปครับตรงไป รอดูฟุตบาทด้วยดูที่พื้นตาต้องไวกะกลางรถให้อยู่กลาง กะกลางรถให้อยู่กลางอย่าเดี๋ยวเบียดไปเลือกเอาคิดวางแผนแผนเลยว่าจะเข้าตรงไหนสองมือไม่ทันสองมือไปไปขวา ไม่ทันละโอเคไปขวาสุดเลยครับยูเทิร์นหมุนสองมือ ฟึบพ้นไหม พื้น ไม่พ้น
<chuckles>
โอเค ถอยหลังเลยใส่เกียร์ถอยหลังครับใส่เกียร์ถอยหลังก่อน หมุนซ้ายสุดเลยสองมือหมุนทางนี้ครับทางซ้าย สองมือสองมือช่วยกันสองมือ สองมือเลยสองมือครับไม่จำเป็นต้องมือเดียวอ่าสองมือมันจะเบาแรงกว่าแล้วไง บางจังหวะสองมือก็ไวกว่าไปสองมือเลยครับไปควงสองมือเลยเร็ว ควงสองมือเลยใช่อย่างนั้นแหละครับใช่มันจะไวกว่าเห็นปะ มันจะเบาแรงน้อง โอเคขึ้น มือเดียวอ่าใช่ดูวางแผนเลยครับจะเข้าเลน ช่องไหนจะเข้าเล่นยังไง นะครับเล่นได้เลย มือตายมือตายมือตายใช้มือซ้ายครับมือซ้ายใช่ ได้อยู่แต่เฉียดนิดๆไม่เฉียดละชนเลยละ โอเคขึ้นหมุนกลับมา พอต้องอ้อมไปอีกช่องหนึ่งครับไป
อือฮึ ใช่
ไปอ้อมไปช่องหนึ่งหมุน แล้วตีย้อนกลับไปหมุน ใช่ตีวงก่อนต้องตีวงอ่ะแล้วออกมาครับเร็ว สองมือเร็วช่วยกัน ไม่ทันละต้องอ่าซ้ายนี่ได้ช่องนี้ได้อยู่ไปขวาเลยครับ ไปสองมือเลยใช่ ง่ายไหม ง่ายขึ้นไหมครับจากตอนแรกที่มือ
มือเดียวค่ะคือ
ใช่ไม่ แต่แรกมือที่น้องที่พี่ยังไม่ได้ฝึกให้ยากไหม มือเล่นได้ไหมมันจะยากถูกปะ
อา อา ใช่ค่ะ
พอมาเล่นงี้ปุ๊บมันเล่นได้ง่ายขึ้น ไม่ได้ไม่ได้ก็อย่าไปเข้ามันใช่ อ้าวไม่เข้าเลยเหรอ <laughs> เข้าได้แล้ว <laughs> โอเคปั๊บต้องชิดนี้อ่ะหมุนสุดเลยครับ สุดเลยเร็ว สุดเลยครับถึงจะพ้น ไม่พ้นต้องถอยหลังละอ่าใส่เกียร์ถอยหลังเลย หมุนสองมือเลยสองมือเลยซ้ายสองมือเร็วสองมือช่วยกัน สองมือสองมือช่วยกันครับใช่ใช่ใช่ พอหยุดครับใส่เกียร์เดินหน้าเลย หมุนเลยขวาสุดเลยครับสองมือสองมือครับสุดเลยครับสุดไปเลย ใช่สุดไปเลย พอขึ้น ไปเล่นต่อเลย ไม่ต้องเบรกค่ะ ห้ามใช้เบรกมาพี่เบรกให้เอาเท้าออกจากเบรกได้เลยครับ เอาเท้าจากเบรกใช่ อ่าช่องนี้ได้ซ้ายมือได้ซ้ายได้อ่าไป ปึ๊บสองมือช่วยกันบ้างเอาสองมือบ้างอย่าเล่นมือเดียวอย่างเดียวครับเล่นสองมือบ้าง สองมือเลยครับไปหมุนควงสองมือเลยใช่ ซ้ายเลยไปซ้ายเลยใช่ ดูมองวางวางแผนเลยจะเล่นยังไง ชาวช่องนี้เลยสองมือบ้างมันจะง่ายขึ้น อ่า สองมือเลยฟึบใช่ซ้ายขวาซ้ายขวาช่วยกันขวาซ้ายช่วยกันจับกว้างๆอ่าไปซ้ายต่อเลยตรงไปตรงไปนู่นเลยตรงไปใช่ครับ เลี้ยวทางซ้ายต่อเลยครับ ใช่ อ่าเลี้ยวฟ้าฟ้าไปขวาเลยเร็ว ฟึบไปซ้ายต่อเลย ฟึบ ไปขวาต่อเลย ฟึบแม่ ใจคอ <laughs> เป็นไง ตรงไปครับตรงไป เปลี่ยนบรรยากาศบ้างอย่ามองพวงมาลัยครับอย่ามองพวงมาลัยโอเค แค่นี้ก่อนนะ
อืม
ซ้ายเลย ใช่ควงสองมือ
เออ
<laughs> แนะนำให้ซื้อ
ขึ้นฟุตบาท
โฟร์ wheel
<laughs>
แนะนำให้ใช้ โฟร์ wheel นะครับ
อ่าฮะ
วางแผนได้เลยเริ่มใช้ได้ละ สองมือควง ขึ้นเข้าไม่ได้ช่องนี้ได้ซ้าย อ่าไปขวาได้หาช่องว่าง ไปหมุน ปึ๊บซ้ายเร็ว เร็วเร็วเร็ว อ่าคืน ชิดซ้ายต่อเลยเลี้ยวซ้ายซ้าย
อืม
ซ้ายอ่าไปตรงไปขวาเลี้ยวซ้ายต่อนะซ้ายซ้ายระวังวงเวียนด้วย อ่าซ้าย ขวาเลยเร็ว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 ขวา ขวาเสร็จแล้วซ้ายต่อซ้ายซ้ายเร็ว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  <laughs> ตีวงเข้าช่องนี้ ตีวงเข้าช่องนี้ขวาเนี่ยเข้าช่องนี้เลยเร็วเข้าซ้ายเสร็จซ้ายเลยเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว ซ้ายซ้ายเลยพ้นไหม พ้นขวาเลยครับไปเร็วช่องไหนเลือกเอา ซ้ายต่อ ฟึบฟึบเร็วเร็วกว่านี้อีกนิดนึง <laughs> เหนื่อยไหมพ้นนะพ้นไปขวาเลย ซ้ายเร็ว ห่วง ฟึบ
อ่าคือ
เบียดกันไปตรงไปเดี๋ยวเข้าช่อง L ค่อยๆใจเย็นนิ่งๆ เดี๋ยว อ่าคืนเร็วเร็วเร็วต้องเร็วกว่านี้นิดนึง ใช่คืนล้อตรง
อ่า <laughs> คือ เออหนู
นิดนึงครับไม่พอขวาขวา เมื่อกี้ต้องไม่พอไปซ้ายต่อเลย